ຄ່ຳແລ້ວເດ້. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີຕອນທ່ຽງເນາະທຸກຄົນ. ເຊິ່ງວ່າຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ຕີນບຶງທຸກຄົນ ບ່ອນດອນບຶງນີ້ແຫຼະ. ມື້ນີ້ເຮົາວ່າຊິໄປໄຖນາອີກຄືເກົ່າ ສາມມື້ແລ້ວເຮົາໄປ ແຕ່ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປຄົນດຽວເດີທຸກຄົນ ໄປກັບຜູ້ນີ້ເນາະ ຈອມເວີນຟ້າ <laughs> ເຮັດໃໝ່ທຸກຄົນ ປະມານຫວ່າງອັນແມັດໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ ເຮົາເຮັດໃໝ່ ເຮົາທົດລອງແລ້ວຢູ່ໃນນານີ້ ກໍຂຶ້ນຢູ່ທຸກຄົນ. ວ່າຊິໄປປ່ອຍຢູ່ບ່ອນໄຖນາພຸ້ນແຫຼະ ພໍໄດ້ອັນຟັງສຽງມັນທຸກຄົນ. ໄປ ຍ່າງມາໄດ້ກະຍັງບໍ່ເຄິ່ງຊ້ຳ ຕ້ອງເມື່ອຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ບ່ອນຮົ່ມນີ້ແຫຼະ. ໄປ ເດີນທາງຕໍ່ບາດນີ້ ເດ້ ຊິເອົາເພິ່ນໄປປ່ອຍເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ໄປ ກ້ວຍກະຊົນຮົ່ມຊົນເງົາເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ກ້ວຍເຂົາເຈົ້າປ່ອຍນະ ໂອ້ ມັນລົງມາຫາກິນຫຍ້າ. ແຕ່ກີ້ນະແຮງຫຼາຍ ເພາະວ່າມັນແດດ ມັນຫຍັບຂຶ້ນແລ້ວ ນ້ຳບຶງກໍຂຶ້ນແລ້ວ. ດຽວມື້ໜ້າເຮົາມາ ຊິພາທຸກຄົນມາຫາໃສ່ເບັດໃນບຶງຫັ້ນແຫຼະ. ສ່ວນເອື້ອຍກັບພີ່ອ້າຍນະ ເພິ່ນຂີ່ລົດໄປກ່ອນ ແລ້ວເຮົາ ພໍເຮົາອັນມາແຕ່ບ້ານ ແລ້ວເພິ່ນມາແຕ່ເຮັດແຕງແກ້ນະ ແລ້ວເຮົາກໍຊິໄດ້ໄປແລ້ວບັດນີ້ ເພາະວ່າອັນຕອນນັ້ນບໍ່ມີໃຜເຝົ້າຖຽງທຸກຄົນ. ພໍມາແລ້ວກໍໄປເລີຍ ແລ້ວມາແຕ່ເຮັດແຕງແກ້ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າ. ແດດເປັນແດດທຸກຄົນເອີຍ ໃຄແນ່ແຕ່ມັນລົມ ຍ່າງໄປ ພຸ້ນ ຄວາຍກໍແນມເບິ່ງເຮົາເລີຍ ມັນມາກິນຜັກຂີ້ບໍເດ້ ມັນເລີ່ມເຄື່ອນຍ້າຍຂຶ້ນເມືອແລ້ວເດ້ ຂຶ້ນມາຫາກິນຫຍ້າແຖວເທິງພຸ້ນແຫຼະ. ມາຮອດແລ້ວທຸກຄົນ ພຸ້ນ ພີ່ອ້າຍກໍໄຖນາຢູ່ເນາະ ເອື້ອຍກໍປັ່ນຄະນາ ສ່ວນຫຼານນ້ອຍນັ່ງຢູ່ໃນຮົ່ມ ເຫັນບໍ່? ບັດຄາວເມືອຊິຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງເນາະ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ມັນແດດແຮງນະ ຊິຖ່າຍບັນຍາກາດຊ່ວງແລງໆ ໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ບັນຍາກາດຍາມແລງຢູ່ຕາມທ່ົງໄຮ່ທົ່ງນາເຮົານີ້ແຫຼະ. ດຽວຊິປ່ອຍວ່າວກ່ອນບັດນີ້.
ครับผมครับผม
ยังไง ช่างไปบ่ได้บอก
ลงมาเฮ้ยลงมา
ลงมาในคอยบอก
มาเถิด แดดได้นี่
โอ้ยปอบพึ่ง
มันยังบุกลมบ่มาเลยท่าน
ตายโลดโอ้ยบ้า
โอ้ยคนสติดี โอ้ยตกเปะ
ใช่ก็ใช่ ใช่ก็มันคือใช่ก็ใช่
มาเถิดหน่อยแดดได้นี่เลย
กูยังบ่รถมันได้ปืนกระบอกเอาไปได้ยังวะ
มันมีแห้งขึ้นเลย
ได้
หืม
รีบ่ได้
ขึ้นได้ไหม ขึ้นแล้วทุกคนขึ้นแล้วโอ้ คุณทางนั้นก็สักวาวเลยทุกคน มันมีแต่เฮาเลยเห็นดิมันอยู่ไกลกันหน้าใกล้กันนี่แหละ โอ้ของเราสีดำเลย มันมีแต่เฮาสักวาวเลยทุกคนเลย มานี่นะ มีสองคน หน้าใกล้กันแล้วก็เฮานี่แหละสักวาว โอ้ เริ่มติดลมแล้ว พูดตัวละกะ สีดำของเรากะ เจ้าจะสักวาวอยู่ มันมีแต่เฮาเดี๋ยวเขาไล่เสือกให้มันติดลมคักๆก่อนทุกคน ตอนแรกเขาก็กู้เมื่อไร ไม่ได้ปล่อยปะไปได้ เดี๋ยวเขามาผูกไว้ในกกไม้อันนี้ทุกคน เพราะว่าเขายันมันตกไกลเลยเขาเลยมาผูกไว้อยู่พี่ แล้วเขาก็จะไปหาไทยไห้ไทยนาก่อน พอได้พังเสียงมันทุกคน
เวง เวง ไปเอาธนูเทพเจ้าเด้อ หมุนลงไปหมุนลงไป
เดี๋ยวไปหาไถนาก่อนทุกคน12 โมงเลย สิล่วงเลยทุกคน อึ๊บ พูดล่วงแล้วทางนั้นกะ อันนี้ก็ล่วงคือกัน ล่วงเลยทุกคนเอ้ย บัดมือเฮาว่ามาปล่อย ลมบ่มีมาทุกพี่บัด โอ้ยตายเลยอันนี้ ข้างอยู่ปลายไม้ก็ไม้ กกไม้ บ่าวตกจึงลมมาโอ้คักแล้ว ใครแต่มันบ่ข้างเหี่ยวไม้โอ้คุณ ต่อสู้กับไม้เลยทุกคนเอ้ย โอ้เดี๋ยวเอากันเด้อ หมุนเบิด เฮ็ดเฮ็ดอ้าวอ้าว ดึงขึ้นไหม ดึงโอ้สุดยอดเลย อ้าวอ้าวขึ้นเว้ย ทุกคนขึ้นขึ้น จะเอาให้เฮาปีต้นไม้เด้อนี่นะโอ้เอาหน่อยไหม มันคือขึ้นวะ อ้าว ขึ้นให้เฮาได้ทุกคนมันนักหางผู้ มีแต่น้ำโอ้กำลังสิได้โปรด โอ้ขึ้นแล้ว โอ้ เอาเป่งน้ำเขาเลยได้นี่ อันนี้หน้าเฮายังบ่ได้ไทยให้นี่ให้น้ำมันลายให้เด็ก ก็ได้ให้หนึ่งตอนเช้า ประมาณบ่ายโมงนี่แหละ อันนี้ฮะ สิตกเลยทุกคนเลย ลมบ่มี แงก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 อยู่เดี๋ยวเป็นน้ำหน้าก่อน ขวาน้ำหน้าให้นี่มันหลาย เป็นออก เป็นเขาให้นี่แหละ ย้ายไถนาอยู่เนาะเปลี่ยนกันเฮาก็ขึ้นมากินนี่ครับก็ คำเลยได้ เลื่อยมัดหัวเฮาก็แล้ว ได้แต่ตัวมัดหั่นแหละ เดี๋ยวเขาไปเอาบ่าวลงมาก่อน เสียเมื่อใบหน้าไปเลย ปะไม่นี่ยันบ่ยังทุกคน เอาบ่าวลงก่อนผิดพลาดแล้วมัน บ่ลมบัดมือเขาบอกเอาบ่าวลงมาผัดลมแห้ง กวนก่อนทุกคนบัดนี้ ถ้าเมื่อยใจนำลมมันนี่ บัดเราถือว่าวมาน่ะมันบ่นั่นได้ มันบ่ล้ม เมื่อวานนี่เราบ่ถือมาบ้าแล้วลมนองอากๆเลยทุกคน เสียงธนูกระดังบ่แห้ง สิตกแล้วทุกคนสิตกแล้ว งแงกงแงกอย่าว่าได้ข้างอัน ปลายถมนะโอ้ยเวนเฮาอีกแล้วเนาะ เช็ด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  โอ้บ่ค้างทุกคนบ่ค้าง ดี ลงอย่างงาม เปียกไปเลยทุกคนเลย โอ้ หางก็ได้หลายเม็ดอยู่ดอก เก็บวาวเรียบร้อยทุกคน ปีกมันอันมันถึกลมเนี่ย มันนวดกับลมหวังเขาปล่อยอยู่นานะ ก็มาปล่อยอันนี้ถือบัตรแห้งๆจุดกงเลย ปีกจุดกง มันกงไปเลยทุกคน เขาตกถึกน้ำกิน <laughs> จับค่อยแมบน้ำเลยทุกคนป้านะปีกมันจนอ่อนไปเบิดเขายัดปีกมันหักกับพอแห้ง นี่ ไว้ถ้าปล่อยบัดลมอีกทุกคน ไปทุกคนบัดนี้ เมื่อแล้วบัดนี้ ค่ำแล้ว บ่ได้พาเลาะอัน เบิ่งบรรยากาศแถวอัน นาแซงครับทุกคน เดี๋ยวบัดเข้านาแซงอันมันอันนั้นแหละกะ สิพาทุกคนเลาะเนาะ แต่ตอนนี้ก็เมื่อยหน่อยๆหนึ่งขึ้นแต่ไถนาแล้วก็กลัวเนาะ ไป แล้วพบกันคลิปหน้าทุกคน ขอบใจทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แหละ คอมเมนต์ให้กำลังใจทุกคนบ๊ายบาย <laughs> ตอนยังน้อยนะผูกถุงยางหูใส่เทียงเลยปล่อยเห็ดคือบ่าวตอนเห็ดบ่เป็นทุกคน ก็ยังม่วนได้อันนี้พอได้เห็ดเป็นเนี่ยแล้วก็เห็ดแล้วก็ม่วนไปอีกแบบเนาะพอได้แงนเบิ่ง เวลาเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะ พอได้ว่าเป็นหมู่เถอะจ้ะมันมาผู้เดียว เอ้าไปพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย